สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอนิเมชันนะครับจาก Disney Pixar นะครับ ซึ่งเข้าโรงไปตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ December แล้ว แล้วก็ตอนนี้สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus นะครับสำหรับ Soul
Music is all I think about. From the moment I wake up in the morning to the moment I fall asleep at night.
Soul นะครับ เข้าฉายปี 2020 เนาะตอนคริสต์มาสนะครับช่วงนั้นเลยเป็นเรท PG 1 ชั่วโมง
It's my reason for living.
40 นาทีนะครับสำหรับความยาว ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่แอนิเมชันที่สำหรับ
What the?
ไม่ใช่สำหรับเด็กเลยครับสำหรับคนโตๆเลยแหละนะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการสร้างคนเขียนบทร่วมกันก็จะเป็นคุณเคมพาวเวอร์สนะครับ แล้วก็คุณพีทด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งคุณพีทก็ก่อนหน้านี้มีผลงานแบบโอ้โห เยอะแยะนะครับ มี Up นะครับ มี Inside Out นะครับ Monster Inc. แล้วก็
Double hockey sticks?
มา Soul นะครับ จริงๆมีอีกหลายเรื่อง แต่หลักๆก็คือเรื่องตรงเนี้ย 3-4 เรื่องเนี้ยที่แบบ เราทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับสำหรับคนไทยที่ดูแอนิเมชันของ Disney นะครับ เรื่องราวของ Soul เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
Quirks and interests before they go to Earth.
ตัวเอกของเรานะครับ ซึ่งก็คือปาโนต <laughs> ไม่ใช่ <laughs> หน้าคนเหมือนปาโนตเลย
Can't crush a soul here.
นะครับ ก็ เป็นตัวเอกของเราก็คือโจนะครับ
That's what life on Earth is for.
ซึ่งโจเนี่ย ไป ยังไงอ่ะ เหมือนเป็นครูสอน เป็นครูสอนดนตรี
Can you help me get back?
นะครับเป็นแบบครูสอนเด็กเล่นดนตรีอย่างเงี้ยที่โรงเรียนนะครับ จนเป็นแบบเป็นเทมอ่ะ เป็นเหมือนครูรับจ้างมาก่อน แล้วสุดท้ายก็
You're out there somewhere, little soul.
จนจังหวะที่เขาอ่ะกำลังได้แบบเป็น permanent เป็นครูแบบ
And I'm gonna find you.
เป็นโรงเรียนเป็นครูประจำเลยสำหรับโรงเรียนนะครับ ใช้คำไม่ถูก ซึ่ง
Life is full of possibilities.
การเป็นครูประจำก็เหมือนกับได้สวัสดิการต่างๆ อะไรมากมายนะ เหมือน กับแบบเป็นพนักงาน
You just need to know where to look.
ประจำแล้วอ่ะ ก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของเขา แต่จริงๆลึกๆในใจเขาอ่ะ เขาอยากจะเป็นแบบเป็นนัก
Don't miss out on the joys of life.
ดนตรีนะครับ เป็นแบบ performance ที่แบบไปนักดนตรีแบบเล่นแจ๊สเขาเล่นเปียโนเก่งใช่ไหมเขาอยากเล่นเปียโนในวงแจ๊สเหมือนไปออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
Like pizza. I can't smell. We
นั่นคือ
can't taste either?
เป็น career path ของเขาที่เขาต้องการจะไปอย่างนั้นนะครับ
All that stuff is in your body.
ก็
No smell, no taste.
หลังจากที่เขามีโอกาสได้ไป
See?
ออดิชั่นแล้วก็ผ่าน แต่กลายเป็น ว่า
Okay, I get it.
ดันประสบอุบัติเหตุครับ
Disney Pixar Soul.
เดินตกท่อนะครับ แล้วก็ทำให้วิญญาณของเขาเนี่ย แบบหลุดไปเหมือ
Get ready. Your life is about to start.
นกำลังจะแบบไปสู่ปรโลกแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ ระหว่าง Earth กับ Afterlife นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งก็ทำให้เขาไปพบกับ เหมือน ดวงวิญญาณอะไรต่างๆนะครับก็จะมีดวงวิญญาณตัวหนึ่งชื่อว่า 22 นะครับเป็นลำดับนะซึ่งไอ้ 22 เนี่ย มันไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักทีครับพูดง่ายๆคือแบบเป็นวิญญาณที่แบบไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักทีเพราะว่าในโลกวิญญาณเนี่ยเขาจะบอกว่า สำหรับวิญญาณที่ไปเกิดใหม่เนี่ยจะต้องแบบเติมเต็มจิ๊กซอว์ส่วนสุดท้ายว่าแบบ เราจะเจอ inspiration อะไรที่ทำให้เราไปเกิดได้แบบบางคนแบบชอบดนตรีบางคนชอบการเล่นกีฬาบางคนชอบ วาดรูปอะไรเงี้ยแต่22เนี่ยทำไงก็ไม่อยากไปเกิดครับเพราะว่ามีเหมือน มีจุดจุดหนึ่งที่มันขาดไปอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตบนโลกนี่มันไม่น่าอยู่เลยแบบเท่าที่เขาเห็นเนาะแบบเห็นมาจากภาพเห็นมาจากที่เขาแบบจำลองมาก็ไม่อยากไปเกิดครับแต่ว่าโจเนี่ย ต้องการจะกลับไปอยู่บนโลกคือต้องการกลับไปใช้ชีวิตต่อทั้งที่ไอ้22ก็แซวว่าแบบโจนี่ชีวิตมึงนี่ miserable มากชีวิตมึงนี่คือ แบบโคตรหดหู่โคตรจะแบบโคตรจะกระจอกแต่ว่าทำไมมึงถึงอยากจะกลับไปใช้ชีวิตต่อวะคือเหมือนร่างกายของโจที่อยู่ที่โลกอ่ะ ยังอยู่โคม่าอยู่ยังไม่ตายประมาณนั้นก็ถ้ากลับไปได้ ก็จะกลับไปใช้ชีวิตต่อซึ่งเรื่องราวก็จะประมาณนี้ครับสุดท้ายก็จะเป็นการเดินทางของทั้งสองตัวละครว่าจะทำยังไงถึงจะกลับไปโลกได้แล้วก็ เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร ดูไปดูมาแม่งโคตรดีฟครับเรื่องนี้คือดูแล้วก็แบบ ไม่ใช่สำหรับเด็กเลยเอาจริงๆ คือดูแล้วแบบมันดีฟมากมันสอนคนมันเป็นแนวคิดมันเป็นอะไรที่แบบปรัชญาแล้วก็ทำให้เราแบบ เหมือนพอเราดูเรื่องนี้เสร็จแล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็ลองคิดดูว่าจริงๆเราเกิดมาทำไมวะจริงๆเป้าหมายของเราคืออะไรวะเราอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอหรือว่าเราต้องตามความฝันหรือการทำตามความฝัน มันใช่สิ่งที่เราต้องการไหมอะไรต่างๆมันทำให้เราแบบคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างเยอะมากครับ ต้องบอกว่าคนที่ทำให้เรื่องนี้น่าดูนอกจากทางคนทำแอนิเมชันที่แบบภาพไหลลื่น smooth คือโอ้โหแอนิเมชันของ Pixar ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องมา สาธยายความดีงามของภาพแล้วล่ะผมว่า แล้วก็การเขียนบทการกำกับอะไรต่างๆต้องคนให้เสียงครับคืออย่างเจมี่ฟ็อกซ์อย่างเงี้ยที่มาให้บทเป็นตัวเอกอย่างเงี้ยก็ ทำให้แบบมันค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ ทีน่าเฟย์มา ให้เสียง 22 เนี่ยคือทั้งสองคนเนี้ย แบบเคมีแบบเข้ากันมากนะครับตอนที่ ให้เสียง ซึ่งทำให้แบบแม่งโคตรเติมเต็มนะครับ ตอนนี้ Soul สามารถรับชมได้นะครับทาง Disney Plus อย่างที่ผมบอกไปนะครับใคร สมัครแล้วที่อยู่ที่ไทยนะคนที่ไทยเนี่ย จริงๆสมัครได้นะครับแล้วก็ต่อ VPN นะครับไปต่างประเทศแล้วก็ดูได้ละมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ มันแชร์ได้หลายคนอยู่คือตอนนี้ผมก็ใช้ Disney Plus เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ที่ไทยเพราะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ ต้องบอกว่าโอ้โห คือ Soul เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยได้รับการเข้าชิงรางวัลเยอะแยะ มากมายนะครับทำไมถึงได้เข้าชิงเยอะขนาดนี้ เป็นนอมินีไป เดี๋ยวผมงงตัวเลขมาก คือเขาบอกว่า คือเขาชนะไป 46 รางวัลนะครับ แต่ว่าเป็น nomination 29 รางวัล เดี๋ยวนะทำไมชนะมากกว่า nomination คือแบบโอ้โห ได้ทุกงานอะเอาง่ายๆ แบบไม่ว่างานอะไรแบบกวาดหมอไปหมดนะครับ อย่างที่บอกไปนอกจากเรื่องของ ตัวภาพมันมีเรื่องของเพลงไง เพลงดนตรีประกอบอะไรต่างๆ มันคือความแจ๊ส มันคือแบบ การที่เข้าถึงวัฒนธรรมของแบบ แบบคนดำนะครับที่อเมริกาแบบอะไรต่างๆ แบบ การที่แบบเขาจะเหมือนไปแบบเหมือนถ้าบ้านเราก็เป็นสภากาแฟใช่ไหมถ้าบ้านเราถ้าแบบเป็นบ้านเขาก็เหมือนที่ร้านตัดผมอะไรเงี้ยที่เขาจะแบบชอบไปรวมตัวกัน แล้วก็ไปคุยกันเรื่องราวชีวิตอะไรต่างๆ ที่ร้านตัดผม เพราะว่าเหมือนกับแบบเป็นจุดศูนย์รวมของเขาประมาณนั้น คือแบบค่อนข้างเข้าถึงเลย นะครับ แล้วก็ดนตรีแจ๊สอย่างที่บอกดนตรีต่างๆ ที่ประกอบในแต่ละซีนมันแบบมันช่าง จังหวะเข้ากันจริง ๆนะครับ แล้วก็ 22 นะครับ เสียงน่ารักมากทีน่าเฟย์นะครับ นางก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วแต่แบบเสียงก็น่ารักนะครับ เหมาะกันมาก ใครอยากดูก็ดูได้ครับ จริงๆ ให้เด็กดูก็ได้นะ มันมีคือภาพมันน่ารัก แล้วก็เรื่องราวต่างๆ มันดูคือเรื่องราวนะครับ base เรื่องราวอ่ะมันเข้าใจง่าย แต่ว่าไอ้ message เรื่องหลัง base พวกนั้นอะ message ด้านหลังอีกทีหนึ่งแบบ behind the scene ทีหนึ่งที่เราต้องแบบเขาเรียกว่าไง แบบ read between the line ครับ เป็นแบบตีความให้มากกว่านั้น แม่งดีจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ภาพยนตร์แอนิเมชันจาก Disney Pixar เรื่อง Soul และแน่นอนครับสำหรับคนที่ ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์จัดการซะนะครับ จัดการซะกด Subscribe นะครับ แล้วก็เราจะได้เจอกันต่อไปใน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะติดตามช่องของเรานะครับและอยากจะเป็นสมาชิก สามารถเข้าไปได้ที่ patreon.com/moviewanderer นะครับโดยเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เหรียญเท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถช่วยเหลือช่องของเราได้แล้วนะครับ ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะจ๊ะ